ลองมาดูโปรเจกต์เอาหลาย ๆ อย่างมารวมกันดูนะครับ สมมุติว่าครูมีสไลเดอร์ครูสร้างสไลเดอร์ขึ้นมานะครับสไลเดอร์นะครับครูสร้างสไลเดอร์ขึ้นมา 3 ตัวนะครับครูขอตั้งชื่อว่าสไลเดอร์ ที่เป็น integer ที่เป็น integer แล้วกันนะครับ ให้มีค่าตั้งแต่-10จนถึง10แล้วกันนะครับ integer -10ถึง10นะครับ เรียกว่าa แล้วกันนะครับ ขอตั้งชื่อว่า a เท่ากับ1นะครับ ตั้งชื่อสไลเดอร์เป็น a เท่ากับ1นะครับ มีค่าตั้งแต่-10ถึง10นะครับ increment ทีละ1ซึ่งแน่นอนสังเกตไหมพอเราสร้าง integer ปั๊บเนี่ยก็ได้ออกมาอย่างนี้นะ ได้ a ออกมา สร้างสไลเดอร์ b เหมือนกันครับ เป็น integer เหมือนกันตั้งแต่-10ถึง10เหมือนกันนะครับ-10ถึง10แล้วก็ตั้งชื่อเป็น parameter b นะครับ แล้วก็ทำนองเดียวกันครับ เป็น integer ตั้งแต่-10ถึง10เป็นสไลเดอร์ที่ชื่อว่า c ครับ ครูสร้างแบบนี้ออกมา คราวนี้นะครับ ถ้าครูสร้างกราฟครับ ตอนนี้ครูขออนุญาตเปลี่ยนสไลด์ตรงนี้ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะให้เห็นภาพนั้นกัน เปลี่ยน A เป็น 5 B เป็น 4 C เป็น-3นี่คือสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์ ถ้าครูสร้างสมการกราฟครับ ปกติเวลาสร้างสมการกราฟเนี่ย เราจะพิมพ์ y เท่ากับ 2x กำลัง2บวก 4x บวก8บวกอะไรเงี้ย เราก็จะสร้างแบบนั้นออกไปเลย แต่ถ้าเราสามารถเอาพารามิเตอร์เข้ามาใช้ได้ไหม เช่นครูพิมพ์ว่า y เท่ากับ a คูณ x ยกกำลังสอง มันจะมองว่าตอนนี้ a ของเราเป็น 5 มันก็เหมือนกับอะไรครับ การพิมพ์สมการว่า y เท่ากับ 5x ยกกำลังสองy เท่ากับ 5x กำลังสองบวก b คูณ x แล้วก็บวกกับ c เห็นไหมครับ เราจะได้ตรงนี้ออกมานะ a x กำลังสองบวก bx บวก c กด enter ปุ๊บ เราจะได้กราฟออกมาเห็นไหมครับ กราฟของเราเนี่ย ตอนแรกเราพิมพ์เป็น a x กำลังสองบวก bx บวก c แต่พอ a ของเราครับ มันก็จะไปมองว่า a ของเราเนี่ย ที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยมันคือ 5 b ของเราเป็น 4 c ของเราเป็น 3 แล้วลองขยับดูครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราขยับเห็นไหม a b c ใช่ไหมครับ ภาพกราฟมันก็เป็นไงครับ เปลี่ยนไป ครับ กราฟเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนไปตามเลยครับ ตามสมบัติของเราได้เห็นไหมครับ ทันไหม นี่ก็คือกราฟของเราครับ A B C แล้วเราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ด้วย หาจุดสูงสุดต่ำสุดทำไงนะ เราก็เลือกเลยครับ extremum แล้วก็คลิกที่วัตถุ ได้จุดยอดของมันออกมานะครับ จุดยอดของมัน จุดยอดของมันออกมา จุดยอดเอาเป็น value แล้วกันเอาเป็น value จุดนี้คือจุดสูงสุดเนาะ เอาจุดตัดด้วยจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ด้วย เลือกอะไรครับเลือก root แล้วก็เลือกวัตถุปุ๊บได้จุดตัด2จุดออกมา ได้จุดตัด2จุดออกมา เราก็สามารถที่จะอะไรครับพอปรับตกแต่งตรงนี้ใช่ไหมก็เป็น A เห็นไหมพอขยับปุ๊บเห็นไหมจุดเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไปตามดังนั้นเวลาเราสอนเด็กครับเราก็จะสามารถที่จะอธิบายเด็กได้ดังนั้นจริงๆแล้วมันมีวิธีการอธิบายอีกว่าถ้าเกิดให้เด็กพิจารณาเนาะว่าอะไรนะ b กำลัง2ลบ 4ac ของเราเนี่ยถ้ามันน้อยกว่า0แล้วก็อาจจะมีคำนวณให้ดูว่าคำนวณค่า b กำลัง2ลบ 4ac เนี่ยมันน้อยกว่า0เนี่ยนะครับมันจะอะไรครับมันจะมีค่าเป็นยังไงนะครับ มันจะทำให้กราฟเกิดอะไรขึ้น ถ้า a ของเราเนี่ยนะครับถ้า a ของเราเนี่ยติดลบเห็นไหมครับกราฟจะเกิดเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับโดยที่ค่า a ตรงนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนได้ครับไม่อยากได้จำนวนเต็มเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยน increment ให้เป็นทีละ 0.1 ก็ได้นะ enter ขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมครับ ได้ a ออกมาเป็น 0.1 ก็จะ smooth ขึ้นใช่ไหมครับถ้า a เปลี่ยนทีละ 0.1 กราฟจะเกิดอะไรขึ้น เปลี่ยน b เหมือนกัน เปลี่ยน b เป็น 0.1 เป็นพารามิเตอร์ b เนี่ยเป็น increment ทีละ1ก็เป็น 0.1 enter ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ c ก็เป็น 0.1 แบบมันก็จะกราฟเหมือนกันครับกราฟก็จะ smooth ขึ้นก็ถ้าเราก็มาให้เด็กสังเกตว่าเอ๊ะถ้าโจทย์ถ้ากราฟอะไรครับถ้าจุด A เปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นครับ A เปลี่ยนไปค่าพาราโบลาเนี่ยก็จะมีความกว้างต่างเปลี่ยนไป ถ้าจุด B เปลี่ยนไปกราฟจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจุด C เปลี่ยนไปกราฟจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยที่บางทีเราอาจจะจัดในรูปของ y เท่ากับนะครับ4 4c คูณy ลบ k x ลบ h กำลัง2เท่ากับ 4c คูณ y ลบ k เราให้เด็กเห็นความสัมพันธ์ระหว่างนะครับระหว่างตัวแปรต่างๆว่าถ้าเกิดตัวแปรนี้เปลี่ยนไปกราฟมันจะมีค่าเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนก็ได้ แล้วถ้าเกิดครูใช้อะไรครับ เลือกคำสั่งเป็น function inspector ได้ไหมถ้าเลือก function inspector เลือกที่พาราโบลาตรงนี้ได้ไหมครับ ไม่ขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าตัว function inspector ตัวนี้มันมีแค่จุดยอดอย่างเดียวนั้นจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีกราฟอื่นเดี๋ยวจะให้ดูว่า function inspector เนี่ยมันสามารถดูอะไรกับฟังก์ชันนี้ได้บ้าง นะครับ โอเคอันนี้เป็นการแค่โชว์ให้ดูว่าเราสามารถเอาอะไรมา mix รวมกันได้บ้างเท่านั้นเองนะครับหรือนะครับ เราอยากจะ mix ข้อความแล้วก็พิมพ์ข้อความเทคเข้าไปครับ แล้วก็พิมพ์ว่าจุดยอด ของ พาราโบลา จุดยอดของพาราโบลาอะไรครับพาราโบลาไปที่ advanced ครับ เลือก object ออกมาพาราโบลาครูจะเอาชื่อฟังก์ชัน f เข้ามาใส่ครับ ก็ไปเลือกที่ฟังก์ชัน f ตัวนี้ครับ แล้วดู preview ครับ นี่ก็คือจุดยอดของพาราโบลาตัวนี้นะครับ เลือกให้เป็นถ้าเกิดเราอยากให้ฟอนต์มันสวยๆ แล้วก็เลือกเป็น LaTeX formula ครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้เป็น LaTeX formula ฟอนต์มันจะเป็นสวยขึ้นนะครับ สวยขึ้น จุดยอดของพาราโบลาคือจุดอะไรครับ คือจุดอะไร คือจุดพิกัดจุดยอดตรงนี้ก็คือจุดอะไรครับ จุด D ใช่ไหมเราก็เลือกอะไรครับ object D เข้ามาครับ จุด D เห็นไหมครับ ก็คือจุดนะครับ ก็คือจุด จุด D จุด D ตรงนี้ คือจุด D และมีจุดตัดแกน y นะครับ มีจุดตัด มีจุดตัดแกน x นะครับ มีจุดตัดแกน x คือ จุดตัดแกน x คือเราก็เลือก object อะไรครับ เราก็เลือก object จุดตัดแกน x คือ e กับ f ก็คือจุด e เข้ามาครับ แล้วก็และ f เข้ามาครับ นะครับ เราก็จะได้ว่าคือจุดนี้นะครับ มีจุดตัดแกน x ก็คืออะไรครับ มีจุดตัดแกน x ก็คือขยับอีกรอบหนึ่งนะครับ และมีจุดตัดแกน x นะครับ มีจุดตัดแกน x ก็คือจุดตรงนี้กับอันนี้กดโอเคปึ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อความขึ้นมานะครับ ว่า จุดยอดของพาราโบลานี้นะครับ ก็คือ จุด 2 กับ 3.6 และมีจุดตัดแกน x ก็คือลบ 2.240 กับ 6.24 เท่ากับ 0 แล้วถ้าเราอยากได้ เมื่อกี้เนี่ยเราได้จุดขึ้นมาแล้ว สมมติเราตรงนี้เป็นป้ายชื่อแล้วกันนะครับ ครูบอกว่าเป็นป้ายชื่อแล้วกันต้องการแสดงเป็นป้ายชื่อ เมื่อกี้เป็น name ไปแล้วนะ อันนี้เป็นป้ายชื่อ คราวนี้อ้าวพอเป็นป้ายชื่อปั๊บเราอยากให้ว่าจุด D เนี่ยจุดเนี้ยนะครับ จุดยอดของมันเนี่ยคือ 2.2 กับ 3.6 เนี่ยนะครับ เราอยากให้มีตัว D อยู่ข้างหน้าเราอยากให้มีตัว D อยู่ข้างหน้าตรงนี้ แต่เผอิญว่าเวลาเราแก้ไขเนาะอย่าลืมเวลาเราแก้ไขคิดยังไงครับ แก้ไขก็คือคลิกขวาแล้ว setting นะ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ ให้ไปที่คำหน้าต่างที่ชื่อว่า text นะครับ text ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการปรับแก้ไข คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจุด D ถ้าเราเลือก object D ตรงนี้มาเลย มันจะอะไรครับ มันจะแสดงเป็นค่าของ object D ครับ เพราะว่าค่า object D เนี่ยมันมีเป็นอะไรครับ เป็นค่าเป็น 2.36 แต่ถ้าเราอยากได้จุด D คงไม่มีใครไปพิมพ์ว่า D อย่างนี้ ถ้าพิมพ์ว่า D อย่างเงี้ยก็ได้ แต่ปัญหาที่ตามมาคืออะไร ถ้าเราเปลี่ยนชื่อจุดตัว D นี้ก็ยังคงที่อยู่เหมือนเดิม นะ เข้าใจไหมหมายความว่าถ้าเราพิมพ์ D เป็นข้อความเข้าไปเนี่ย ถ้าเราไปเผลอเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น D1 หรือเป็น G เป็น K เป็น L ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เปลี่ยน แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนทำยังไงนะถ้าเราอยากเอา object ออกมาครับ ตอนนี้ object D ของเราเนี่ย มันมีค่า value ของมันคือ 2.3 2 กับ 3 นี้นะครับ ตัว ตัวจุดตรงนี้นะ เราต้องการอ้างอิงมันเนาะก็ใช้ object ตรงนี้เลือก object ออกมา หลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าสั่งว่า name นะครับ name แล้วเป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะเป็นการเอาอะไรครับ เอา property name จากอะไรครับ จากจุด D ขึ้นมาให้นะครับ ก็ไป preview ดูก็ได้ครับ เห็นไหมครับ พอ name ปุ๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็นจุด D นะครับจุด D สมมุติว่าถ้าเกิดคุณไปเปลี่ยนชื่อจุดตรงนี้ครับ เปลี่ยนชื่อจุด D ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อจุด D เนี่ย เปลี่ยนเป็นจุดใหม่rename ตรงนี้นะครับ เป็นจุด K สมมติคุณเปลี่ยนเป็นจุด K นะครับ เปลี่ยนเป็นจุด K ก็กดโอเค เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ถ้าเราพิมพ์ข้อความธรรมดา มันไม่ได้เปลี่ยน แต่ถ้าเราเลือกคำสั่งอ้างอิงมาถึงจุดของมัน แล้วบอกว่า name มันจะอ้างอิงชุดคำสั่งให้เลยอัตโนมัติ โอเคไหมครับ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกให้ลองทำดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นให้ลองไปฝึกทำดูแล้วกัน โอเค ปึ๊บ